ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยและด้วยความประทับใจ งานมหกรรมอาชีพอีสานใต้ หกสิบห้า โดยในวันสุดท้ายของงาน ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มด้วยการสาธิตการประกอบอาชีพอิสระทั้งวัน รวม สิบเอ็ด สาขาอาชีพ ต่อมาเวทีอบรมสัมมนา การสร้างเครือข่ายครูแนะแนวอาชีพ มีครูผู้รับผิดชอบงานแนะแนวโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบสาม ร่วมงานกว่า แปดสิบ คน ได้รับการสนับสนุนวิทยากรคุณภาพ จากกองส่งเสริมการมีงานทำ ในภาคเช้าและภาคบ่าย สนุกสนานกับวิทยากรอารมณ์ดี ดอกเตอร์สุดปัตภีเวียงศรี เรื่องจะปรับตัวอย่างไรกับสถานการณ์แรงงานที่เปลี่ยนไป เชื่อมโยงเครือข่ายไปครูเครือข่ายจังหวัดศรีสะเกษและบุรีรัมย์ เก้าสิบ คน ไฮไลท์ของงานมหกรรมอาชีพ จบด้วยความประทับใจกับเวทีเสวนาเส้นทางสู่อาชีพและการมีงานทำ โดยวิทยากรผู้ประกอบการผลสำเร็จในการประกอบอาชีพ สะท้อนมุมมอง แนวคิดการประกอบอาชีพและการมีงานทำด้วยความประทับใจ
ตกงาน ตกงานแล้วทำไงคะ เราก็หาทางออกไม่ได้ ท้องเราก็หิวเราตกงานเงินก็ไม่มีใช้ค่าใช้จ่ายก็ประดังประเด็นเข้ามา สุดท้ายก็ต้องกลับบ้าน กลับมาหาพ่อแม่ เนี่ย แล้วก็มานั่งขัดคิดตอนแรก upset มากโอ้ชีวิตฉันเครียดฉันซึมเศร้าหรือเปล่านะโอ้ สุดท้าย แม่ ขายข้าวได้ไหมเราลองขายข้าวของเราดู เออสุดท้ายมันขายได้ ตอนเนี้ยคือตอนแรกเราไม่ได้มองว่าเราต้องทำงานทำงานทำงานที่มีคุณค่ารักงานเป็นตัวของตัวเองไหมไม่ ฉันต้องการเงินเงินคือคำตอบ Money is the answer you know เออฉะนั้นอย่างที่พี่บอกไปทำงานหาเงินก่อนไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่เอามาดำรงชีวิตก่อนแล้วสุดท้ายเราค่อยไปหาความต้องการด้านอื่นๆ upset มากอยู่บ้าน ฉันไม่ชอบงานนี้ฉันไม่ชอบขายข้าวฉันไม่ได้อยากเป็นเกษตรกร สุดท้ายเราต้องไปหาความสุขด้านอื่นๆอย่างเช่นช้อปปิ้งออนไลน์ เออของก็มาส่งที่บ้านทุกวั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 นเพื่ออะไร เพื่อตอบสนองความความสนุกความความ happy ของชีวิตงานที่มีความสุขไม่มีจริงอันนั้นเขาเรียกว่างานอดิเรก กลับเมื่องานงานอะไรก็แล้วแต่เทิร์นเป็นงานที่เป็นเงินอะงานนั้นจะเครียดทันที เราต้องอยู่กับงานแบบนั้น งานไหนที่เป็นมีเงินนะคะ งานนั้นจะเครียดทันที เราต้องทำงานให้เป็นระบบ อย่างวันนี้ทำเพจใช่ไหมทำเพจอ๋อวันนี้ต้องลงคลิปนะ ลงคลิปต้องลงเท่าไหน เนี่ยเมื่อกี้ขณะที่อาจารย์นั่งคุยไว้ตอบแชทอยู่นี่ ปิดออเดอร์ได้มีคนโอนเงินมาละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เออ ในตลอดที่เนี้ยต้องทำงานขณะนั่งคุยยังต้องทำงาน อยากบอกน้องๆว่างานอ่ะมันมีหลายหลายๆฟังก์ชันหลายๆรูปแบบ ต้องบอกคิด
สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอบคุณกรมการจัดหางานที่สนับสนุนวิทยากรดีมีคุณภาพ ช่วยสนับสนุนให้งานสำเร็จลงได้ด้วยความประทับใจ